สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรอนงค์ ชีวินวรักษ์นะคะ รหัส 6200349801 3 นะคะ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการการจัดการนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาลงโปรแกรมนะคะ Driver Booster นะคะสำหรับโปรแกรม Driver Booster นะคะ ก็คือโปรแกรมอัปเดต Driver และค้นหา Driver อัตโนมัตินะคะ เพียงแค่คุณคลิกปุ่มสแกนนะคะ ก็จะมี Driver ที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เนื่องจากการอัปเดต Driver เนี่ย จะทำให้อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณควรที่จะมีโปรแกรมอัปเดต Driver อัตโนมัติตัวนี้ติดเครื่องของคุณนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ โปรแกรมอัปเดต Driver Booster นะคะ ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในเวอร์ชัน8 นะคะ ทุกคนนะคะสามารถ search Google หาได้เลยนะคะสำหรับตัวเจ้า Booster Driver นะคะ ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดได้นะคะ หรือว่าดาวน์โหลดที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ IObit นะคะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดตามปกติเลยนะคะ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นอยู่ในโฟลเดอร์ของเรานะคะ คือตัวนี้ ค่ะสำหรับการดาวน์โหลดนะคะ ก็จะได้ตัว Booster Driver มาแล้วนะคะ ในเวอร์ชันที่ 8 นะคะ แล้วก็กด install ไปนะคะ ตัวนี้ หรือว่าจะเลือกนะคะ ก็คือนี่กด yes ไปค่ะ มีอะไรแล้วก็กด yes ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็รอเจ้า Booster เนี่ยมันลงนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่าเรามีตัวนี้ตัวนี้ไหมนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องกดเนาะ กด no thanks ไปนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะให้เราลองทำการสแกนนะคะ เพื่อเช็คว่า ค่ะ แล้วก็มาต่อกันนะคะที่ตัวนี้นะคะ Driver Booster นะคะ การใช้โปรแกรมนะคะไม่ยากเลยนะคะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ เพียงแค่กดสแกนตัวนี้นะคะ แล้วก็รอให้มันสแกนสักครู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้คือมันสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมันก็จะบอกนะคะว่ามีทั้งหมดกี่อย่างนะคะที่ต้องอัปเดตนะคะ อย่างตัวนี้นะคะที่ต้องอัปเดตก็คือจะมีบลูทูธนะคะ แบตเตอรี่ มีสายพอร์ตต่างๆนะคะ แล้วก็มีหน้าจอโปรแกรมนะคะ ที่ต้องอัปเดตนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ มันก็จะบอกว่า สาเหตุที่อัปเดตเพราะอะไรทำไมต้องอัปเดตนะคะ แล้วก็จะบอกวันเวลาที่อัปเดตล่าสุดนะคะ ว่าอัปเดตเมื่อไหร่นะคะ ตัวนี้ก็จะบอกหมดเลยนะคะ หรือ Driver Booster ตัวนี้นะคะ ก็ยังเหมือนกับโทรศัพท์นะคะ ก็คือบูตให้เครื่องมันเร็วขึ้นนะคะ โดยกดจรวดตัวนี้นะคะ แล้วก็ทำการบูตได้เลยค่ะ เราต้องทำการติดตั้งก่อนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถ Driver Booster นะคะ ก็สามารถเคลียร์ขยะได้เหมือนโทรศัพท์เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้กดเคลียร์ขยะก่อนนะคะ ในเครื่องเรามาดูกันว่าขยะในเครื่องมันเหลือมากน้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำการติดตั้งทั้งสองตัวนี้ก่อนนะคะ เราถึงจะสแกนได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเครื่องมือนะคะว่าเจ้าตัว Booster เนี่ยมันมีเครื่องมืออะไรให้เราใช้ได้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะบอกหมดเลยนะคะ ว่ามีเครื่องมือที่เราต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตัวต่อไปแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ เพราะว่ามันมีหลายตัวมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกนไวรัสนะคะ หรือว่าตัวป้องกันไวรัสไม่ให้เข้าเครื่องนะคะ ที่จะยุ่งมากๆก็จะมีแค่ Booster Update ก็คือตัวนี้นะคะ กับเจ้าเคลียร์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตั้งสักครู่นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะบูตเครื่องเนี่ยให้มันเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็กดสแกนไปเลย อันนี้มันเร็วอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ได้ทำการสแกนไปแล้วนะคะ ออกก่อน แล้วก็ว่าตัวนี้นะคะก็คือตัวเคลียร์ขยะนะคะ เราก็จะมากดเคลียร์ขยะกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เครื่องของเราอยู่ที่ 95 9.1 มันก็จะเคลียร์ของมันอัตโนมัตินะคะ โดยเราจะดูทางด้านซ้ายมือนะคะว่า ตัวที่มันเคลียร์ ตัวที่มันล้างขยะให้เนี่ย มันคือตัวไหนบ้างนะคะ เยอะมากเลย firewall ก็มีนะคะ เยอะมากๆนะคะ เพราะว่านานๆทีล้างทีนะคะ แล้วก็มารอดูกันนะคะว่ามันนานแค่ไหน ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเคลียร์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะบอกนะคะว่า ในเครื่องเนี่ยเราล้างไฟล์ทั้งหมดกี่กิกนะคะ แล้วก็ทำการ booster นะคะ ภายในเวลากี่นาที แล้วก็ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นในระดับไหนนะคะ โดยสรุปตัวนี้นะคะ ทางด้านขวามือนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ อันนี้คือ fix อีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันแบบว่า เขาเรียกว่าความชัวร์ค่ะ เพื่อให้แบบว่าชัวร์ที่สุดนะคะ ว่าปลอดภัยจริงๆนะคะ ก็คือ fix มันไปอีกรอบหนึ่งนะคะ สาเหตุที่ต้อง fix นะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ มันขึ้นเครื่องหมายตกใจนะคะ เพราะว่ามันทำงานหนักเกินไปนะคะ มันเลย ต้องทำการ fix นะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปจัดการอะไรกับมันแล้วนะคะ แล้วก็ออกได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ